กินข้าวอิ่มก็มาชุมนุมกันแล้วครับ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวนี้เดินตามกันต้อยๆเลยนะคะ ถุงทองกับทองเอก เพิ่งกินอาหารอิ่มค่ะ แล้วก็มาแต่งตัวกัน อ่า แข่งกันแต่งตัวเหรอลูก ฮะ แข่งกันแต่งตัวเลย ส่วนสองสาวนี้ ทองกวาว ทองกวาวไม่แต่งตัวเหรอลูก แล้วทองเอกขึ้นไปทำอะไรบนโต๊ะ อ่า อาทองสุก ทองสุกแต่งตัวไหมลูก ฮะ หนูไม่แต่งตัวเหรอ ดูสินะ ดูทองเอกกับ ถุงทองสิ แต่งตัวใหญ่เลย กินอิ่มแล้วน่ะ เมื่อกี้น้องๆเล่นกันสนุกแม่ถ่ายไม่ทัน มัวแต่ ทำอาหารให้เด็กๆ ทองทิวกับทองไส้ลงมากินอาหารลูกมา เขาจะนอนอยู่ชั้นสอง จะไม่ค่อยลงมากินพร้อมกับเพื่อนๆ ส่วนมากจะลงมากินทีหลัง ทอง ทอง ทองทิวกับทองสร้อย ส่วนสี่คนนี้จะกินพร้อมกัน กินแล้วก็มาแต่งตัวกัน คนละมุม คนละมุมใช่ไหมลูก ฮะ หนูกินอิ่มแล้วหนูก็มาแต่งตัวกัน วันนี้แม่ทำ แม่ต้มอกไก่ สับๆ แล้วก็ผสมกับอาหารเปียกให้น้องกินนะคะ วันก่อนแม่ฉีกให้น้องกิน ฉีกฉีกกิน แต่เหมือนกับว่าน้องรีบกินแล้วไม่ย่อย แล้วถุงทองก็มีอาการไม่ค่อยดี คราวนี้แม่กลัว กลัวลูกเป็นอะไรอีก แม่ก็เลยสับๆให้ละเอียดเลย แล้วก็คลุก คลุกกับอาหารเปียก สำรวจอะไรลูก หืม ทองสุกสำรวจอะไร ช่วงวันสองวันนี้ทองกวาวจะออกมาเล่นด้วยกันนะคะ ปกติทองกวาวจะนอนอย่างเดียว จะไม่ค่อยไปไหนมาไหน ช่วงนี้เหมือนพอพอเด็กๆไม่ค่อยขู่กันไปไหนมาไหนกันได้ก็จะออกมาเล่นด้วยกัน ทองเอกแต่งตัวนานจังเลยลูก รอแล้วครับ สาวๆห้อมล้อมเหรอครับ หืม สาวๆห้อมล้อมเยอะครับแม่ ใช่ไหมลูก ผมต้องแต่งตัวนานๆ จะได้หล่อๆ บ้านเรามีหนุ่มแค่สองคนเอง ทองทิวกับทองเอกมีสองหนุ่มเอง เดี๋ยวนี้ทองทองเอกรู้จักอ้อนแม่ด้วยนะคะ เริ่มเริ่มจะเคี้ยขาแม่เหมือนเหมือนถุงทองละ เริ่มจะมาเรียกแม่เรียกแม่ละ แม่ก็รู้สึกดีใจเดินไปตรงไหน เดินไปใกล้ๆเด็กๆ เด็กๆก็ไม่ตื่น ไม่ตื่นกลัวเหมือนตอนแรกๆ ตอนแรกๆเวลาเดินใกล้เด็กๆจะตื่นตัวยังไม่คุ้นเคยกันเนาะ แต่ตอนนี้น่าจะคุ้นเคยกันแล้วแหละ เดินไปใกล้ก็ไม่ตื่น เขาเล่นอยู่เขาก็จะเล่นต่อ เขากินอยู่เขาจะเขาก็จะกินต่อ แม่ค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย แต่แม่ยังต้องศึกษากับน้องๆไปอีกเยอะ เอฟ ซี คนไหนมีประสบการณ์ก็บอกแม่มาได้นะคะ ว่าต้องทำอะไรยังไง แล้วเวลาเด็กๆไม่สบายอะไรต้องต้องดูแลยังไง ต้องทำยังไง เมื่อคืนแม่ก็เครียดมากที่ถุงทองไม่ค่อยสบาย โชคดีว่าตอนเช้าเขา อ้วกออกมา เอ้ย ตอนกลางคืนเขาอ้วกออกมาแล้วตอนเช้าเขาหาย ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่เมตตา ครอบครัว บ้านแม่กิ่ง เด็กๆตระกูลทองใช่ไหมลูก ฮะ พวกผมเด็กๆตระกูลทองครับ ใช่ไหมลูก ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามน้องๆ ขอบคุณค่ะ